ใครที่มีอาการฉี่กระปิดกระปอยหรือว่าฉี่ไม่สุด เมื่อดื่มแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าอาการจะดีขึ้นแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเคล็ดลับมาฝากกันสำหรับคนที่มีอาการฉี่กระปิดกระปอย ฉี่ไม่สุดนะคะ ตรงนี้หลายๆคนมีปัญหามากๆ วันนี้เราสามารถแก้ไขได้เพียงแค่เรามีตะไคร้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ ก็ให้เรานำตะไคร้นะคะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นแว่นบางๆค่ะ สำหรับตะไคร้นะคะ ใครจะทำแล้วเก็บไว้ก็ได้นะ แต่สำหรับวันนี้พี่ขวดก็จะใช้ประมาณ สี่ห้า ต้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะทำทีเดียวแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานๆก็ได้นะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตะไคร้ลงคั่วในกระทะค่ะ จะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เราก็จะคั่วเขาไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ คั่วไปจนตะไคร้เขากรอบเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้เนี่ยใครที่มีอาการฉี่กระปิดกระปอย ฉี่ไม่สุดนะคะ เดี๋ยวปวดฉี่ เดี๋ยวปวดฉี่ หรือพอไปฉี่แล้วก็ฉี่ไม่ออก ฉี่นิดเดียวนะคะ แล้วแป๊บเดียวก็ปวดอีกแล้วเนี่ย ลองน้ำสมุนไพรสูตรนี้ค่ะ รับรองว่าอาการจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ และที่สำคัญไม่มีอันตรายด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำสมุนไพรทั่วๆไปเลยที่ทานง่ายดื่มง่าย เพราะว่าหอมด้วยนะคะ ตะไคร้นี่เขาก็มีความหอม แล้วก็สรรพคุณทางยาก็เยอะพอสมควรเลยค่ะ ไม่มีอันตรายแน่นอนนะพอดูว่าตะไคร้เขาเริ่มออกลักษณะกรอบๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้นะ ก็เตรียมปิดไฟนำขึ้นได้เลยค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมทำเป็นเครื่องดื่มน้ำสมุนไพรตะไคร้นั่นเองค่ะ และสำหรับตะไคร้นะคะ เขาก็มีสรรพคุณเยอะอย่างที่บอกค่ะ เราสามารถคั่วแล้วก็เก็บใส่กล่องใส่กระป๋องไว้ทานได้นานๆด้วยนะคะ สำหรับวิธีการทานนะคะ เราก็จะใช้ตะไคร้ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสุกต้มอุ่นๆนะคะ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เราก็จะคนเขาสักหน่อยนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะแช่ไว้แบบนี้ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ พอเราแช่ไว้ครบ ห้า นาทีนะคะ เราก็จะนำมากรองค่ะ นี่นะคะ และสำหรับวิธีการดื่มนะคะ เราก็จะดื่มแบบนี้ได้ทั้งวันเลยนะ เพราะฉะนั้นเราสามารถต้มวันต่อวันแล้วก็ทานดื่มได้ตลอดทั้งวันนะคะ ใครที่มีอาการฉี่กระปิดกระปอยหรือว่าฉี่ไม่สุด เมื่อดื่มแบบนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ รับรองว่าอาการจะดีขึ้นแน่นอน ลองทำกันดูค่ะ